สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีจากคุณแม่ใหม่ในอังกฤษนะคะ เอ่อ mom Mai LifestyleThaiUK นะคะ กำลังจะดูขาตั้งกล้องคุณแม่มันไม่ค่อยดี กำลังจะทำกลางวันอาหารกลางวันเนาะทุกคนวันนี้อยู่คนเดียวนะคะเอ่อเนื่องจากว่าแฮร์รี่เขายังไปไปโรงเรียนอยู่เนาะวันนี้วันวันสุดท้ายนะคะ ก่อนโรงเรียนจะปิดเนาะส่วนคุณแม่ก็ปิดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะทุกคนนะคะ ก็ได้มีเวลาอยู่บ้านทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ เอ่อวันนี้กำลังจะทำอาหารกลางวันเนาะก่อนที่จะไปรับลูกชายคุณแฮร์รี่เขาเนาะเอ่อทานก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนค่ะครัวก็รกรกมากๆเลยนะคะ ครัวอีชอยโอ้ย เดี๋ยวมาดูกันคุณแม่หามุมกล้องก่อน ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเสร็จเมื่อกี้นะคะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกแบบทานแบบง่ายๆอ่ะทุกคนนะคะ มีมีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา มีซีฟู้ดที่เป็น frozen เนาะคุณแม่ก็เอามาลงลงใน <laughs> น้ำร้อนเนาะทำแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปรับลูกเนาะบ่ายสามโมงนะคะนี่มันก็จะบ่ายสองแล้วเนาะแล้วก็เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคนจากเมืองไทยเนาะตั้งแต่รอบที่แล้วปีที่แล้วยังไม่หมด ก็เลยเรียกออกมาทานก่อนเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับเมืองไทยอีกรอบนึงแล้วเนาะเออก็แบบว่าทานเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสำเร็จอะทุกคนนะคะ ที่มันจะมาแบบสำเร็จอย่างนี้เนาะก็ทานแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ คุณแม่ก็เอาถั่วงอกเนาะกับน้ำซุปพอลวกอะไรเสร็จเนี่ยคุณแม่ก็เอาเอ่อ เครื่องปรุงของเขาเนี่ยลงไปต้มกับในน้ำร้อนเนาะแล้วก็ใส่ถั่วงอกกับไอ้ผักเคลอะทุกคนนะคะ ก็ ทานแบบง่ายๆ ก็คุณแม่ก็จะเทลงไปเอาอะ กล้องคุณแม่ก็อุ๊ย กล้องอีช้อย โอเคไหมนี่ มันจะร่วงลงมาไหมนี่ มันจะร่วงลงมาตกลงมาใส่ก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ไหมนี่ เนี่ยค่ะก็จะใส่ลงไปง่ายๆแบบนี้เลยเนาะทุกคน เออผักก็แบบลวกก่อนนะคะ ไม่ได้ลวกหรอก คือต้มลงไปใน ต้มลงไปในน้ำนี่เลยอะน้ำก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนนะคะน้ำเป็นมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ โอ้มันจะเยอะเกินไปไหมนี่ มันก็จะดูมองเห็นแต่ผักเนาะเพราะว่า ไอ้พวก พวกไอ้ ลูกชิ้นอะไรซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างล่างอะเนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวคุณแม่คนก่อนแล้วกัน ก็ใส่เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงที่เขามันจะมีมาให้ใน ในแพ็กเกจของเขาอยู่แล้วอะทุกคน เออปกติคุณแม่ไม่ค่อยใส่น้ำตาลเนาะก๋วยเตี๋ยวอะค่ะแต่ว่าอันนี้เขามีมาอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เทใส่เลยแล้วกัน ใส่ด้วย อันเนี้ยมันเหลือซองสุดท้ายแล้วอะค่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ย แบบเออทานเลยแล้วกัน เพราะบางทีเนี่ย เออคุณแม่ก็จะไม่ค่อยกล้าทานแบบว่าให้หมดแบบว่าบางทีก็แบบเสียดายนึกแบบเอาไว้แบบไว้ทานทีหลังอะเวลาที่เรารู้สึกอยากทานมากๆอะไรเงี้ย <laughs> แต่ทีนี้ก็คือว่าเราก็จะกลับเมืองไทยอยู่แล้วก็เลยบอกว่าเออทานไปเถอะมีอะไรที่มันค้างๆอยู่นะคะก็เลยบอกว่าก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยเนาะที่ซื้อมาตั้งแต่รอบที่แล้วอะเนาะพวกหัว เอ่อ ผักกาดหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะของดีเมืองสุรินทร์นะคะบ้านคุณแม่เนาะก็ น่ะก็ยังไม่ได้ทานอันนี้เดี๋ยวจะ ใส่เอ่อ เดี๋ยวจะใส่น้ำพริกเผาด้วย โอ้ยไม่ใช่เดินเดินก็จะสะดุดพื้นล้มนะคะคุณแม่น่ะ จะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะคุณแม่ก็จะใส่น้ำพริกเผาอย่างเงี้ย อืม ลงไปด้วยมันจะได้แบบว่า จะได้แบบว่า เพิ่มความอร่อยเนาะ อืม เดี๋ยวก็คนๆนะคะ คนๆอืมเยอะมากเลยนะเนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ย คลิปหกนาทีเจ็ดนาที ไม่อยากทำคลิปยาว พอดีเมื่อกี้เดินไปเดินมาแล้วก็ลืม stop กล้อง สไตล์คุณแม่เนาะก็จะแบบเดินไปเดินมาหยิบนู่นหยิบนี่นะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสเนาะที่เมืองไทยก็น่าจะเวลากี่โมงสองทุ่มเนาะสองทุ่มที่เมืองไทย ก็คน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 ให้เข้ากัน อันนี้คุณแม่จะมีกุ้ง เอ่อ เป็นซีฟู้ด frozen เนาะแช่แข็งอะนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูที่ เอ่อ ที่ทำไว้เนาะ เหลืออยู่สองลูกนะคะ ก็เออทานทานให้หมดเลย จะไม่ทำเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับเมืองไทยแล้วเดี๋ยวรอกลับมาก่อน เดี๋ยวค่อยทำเพิ่ม โอเค อันนี้ก็จะชิมนะจ๊ะ อืม อืม อร่อยพอดีเลย ไม่ต้องเติมน้ำปลา เพราะว่าเดี๋ยวเติมน้ำส้มนิดนึงดีกว่า เหมือนเราทานก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเราเลยอ่ะทุกคน โอ้แต่อันนี้มันก็จะถ้วยใหญ่นิดนึง ใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ผักเยอะ อืม อืม แซ่บจ้า มาค่ะทุกคนมาทานกลางวันกับคุณแม่กันนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเอ่อลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูนะคะ ไม่มีเนื้อสดเนาะทุกคนซีฟู้ดค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะยังไง คุณแม่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย happy มีความสุขเนาะแล้วก็เอ่อหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เนาะทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่เมืองไทยเนาะทุกคนนะคะ around the world เลยนะคะ ขอให้ทุกคน happy มีความสุขเนาะค่ะโอเคนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ